เจ็บป่ะ
เกียรติคณะสิงโตพวกนี้
ลองเห็นนะ
คน
คณะสิงโตพวกนี้น่าสงสารเนาะ
เอ้าเสื้อหนู
โอ้เกียรติลูกคณะ
หยวนน่ะ
ลูกคณะเป็นสิบเลยเนาะ
เออ
มามาขอบใจนะ
ให้ให้
ตันสาม ไม่เกียรติเกียรติเป็นคนเคลียร์ แต่เนี่ยครับเป็นไม่ไหวหรอกป้าเหรอ คุณเจ้าหอยคุณติดไปสารน่ะ เขาโอนเงินมาแล้วนะไปกินแล้ว เดี๋ยวทำนี้ไม่ไหว ของเขาเป็นสีเหลืองหรอ
ใครช่วยรับ เดี๋ยวใครจะไปยืนรอรับพี่จู้หน่อย เชิญรับพี่จู้หน่อยพี่จู้ลุกขึ้น
อ๋อยังไม่ได้ใส่อ๋อมัน
พรุ่งนี้ต้องส่งน้ำส่งใครล่ะ
ส่งน้ำส่ง
ป่าทุกพัน
ส่งคุณนิคม
แล้วก็บาททุกพัน
ค่ะมาลูกพันใส่แล้ว
ใช่ใครที่ใครต้องมีแบบที่เปิดให้เขา
มีของให้ใส่แล้ว
นะ
จุดพี่เกียรติ